สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้บรรจงจัดทำขันหมากเบ็ง ขันห้า และขันแปด เพื่อน้อมบูชาพระรัตนตรัย วันนี้เราจะไปบูชาพระรัตนตรัยที่ห้องพระกันเลยค่ะ ติดตามเลยค่ะ ถึงห้องพระกันแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการน้อมบูชาขันหมากเบ็ง บูชาพระรัตนตรัยค่ะ อานิสงส์ของการ น้อมบูชาขันหมากเบ็ง ถวายพระรัตนตรัย เมื่อครั้งพุทธกาลนะคะ เมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จประทับอยู่ในวิหารเมืองสาวัตถี พร้อมด้วยภิกษุห้าร้อยรูปเป็นบริวาร พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ทรงตกแต่งดอกไม้ ขันหมากเบ็ง และข้าวพันก้อน เสด็จไปพร้อมด้วยข้าราชบริพารเพื่อนำไปถวายพระภิกษุสงฆ์ เมื่อถวายเสร็จแล้วได้ทูลถามถึงการถวายขันหมากเบ็ง เพื่อบูชาแก่สมเด็จพระพุทธเจ้าและพระอริยสาวกว่ามีอานิสงส์อย่างไร พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดมีจิตศรัทธาทำขันหมากเบ็งกับข้าวพันก้อน ถวายพระพุทธเจ้าและพระอริยสาวก เมื่อทำลายขันไปแล้วจะได้ไปเกิดในสวรรค์เสวยทิพย์สมบัติเป็นสุขสิ้นกาลนาน บุคคลใดได้บูชาขันหมากเบ็ง แด่พระรัตนตรัยจะมีอานิสงส์มากดังนี้ เมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วจะไปอุบัติบนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชา เมื่อจุติจากชั้นจตุมหาราชาจะไปอุบัติบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จนถึงชั้นกามาพจรเป็นที่สุดตามบุญกุศลที่ทำไว้ ได้เสวยสมบัติทิพย์มีวิมานอันงามวิจิตรมีนางเทพกัลยาอัปสรเป็นบริวารยาวนานถึงเก้าล้านปี ส่วนในเมืองมนุษย์นั้นอานิสงส์ของการน้อมถวายขันบักเบงบูชาพระรัตนตรัยจะส่งให้เป็นผู้มีร่างกายผ่องใส ปรารถนาสิ่งใดจะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ อานิสงส์มากมายของการน้อมถวายขันหมากเบ็งบูชาพระรัตนตรัยคงจะจุดประกายให้คุณผู้ชมอยากจะทำขันหมากเบ็งกันแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่มีใบตองไม่เป็นไรค่ะเริ่มมองหาพื้นที่ที่จะปลูกต้นกล้วยขอแนะนำเป็นกล้วยตานีนะคะเพราะว่าใบจะมีสีเขียวเข้มแล้วก็มีความหนาจะทำให้ได้ขันหมากเบ็งที่สวยงามค่ะแล้วดอกพุดล่ะคะมีกันหรือยัง เตรียมปลูกดอกพุดเพื่อที่เราจะต้อง จะได้นำมาเสียบที่กลีบสวยงามนะคะ สำหรับวิธีการทำนะคะสามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปที่หนึ่งถึงคลิปที่สี่สอนทำขันบังเบงง่ายๆสไตล์ครูปิกได้เลยนะคะมีวิธีการทำที่ละเอียดมีหลายวิธีให้เลือกค่ะชอบแบบใด ก็สามารถที่จะเลือกทำได้เลยนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อที่เราจะได้พบกันบ่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ